สวัสดีค่ะเด็กๆ กลับมาเจอครูอุ๋มนะคะ วันนี้กิจกรรมครูอุ๋มสอนงาน แบบฝึกหัด ตัวเด็กเล่มนี้เลยค่ะ วันนี้นะคะ งานหน้า สิบ และ สิบเอ็ด ค่ะ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลย
วันนี้เราจะมาทำซีรีส์นะคะ หน้า สิบ และ สิบเอ็ด เดี๋ยวมาอ่านโจทย์ตามครูอุ๋มก่อนนะคะ ธงชาติมีสีอะไรบ้าง เพื่อนๆครับ ตาของเราเป็นอวัยวะที่ช่วยให้เห็นสีต่างๆ เช่น สีแดง สีเหลือง สีขาว สีน้ำเงิน สีเขียว สังเกตภาพธงชาติและระบายสี ภาพธงชาติด้วยสีเดียวกัน ประเทศแรก ประเทศอะไรคะเด็กๆ ใช่แล้วค่ะ ประเทศไทยมีสามสีนะคะ สีน้ำเงิน สีขาว และสีแดงนะคะ สีน้ำเงินจะอยู่ตรงกลาง ถัดมาจะเป็นสีขาวสองฝั่ง แถบสุดท้ายจะเป็นสีแดงนะคะ ให้เด็กๆระบายสีภาพตามธงชาติไทยเลยนะคะ ต่อไปประเทศเวียดนาม ประเทศเวียดนามนะคะ มีสองสีก็คือ ธงสีแดงนะคะ ดาวข้างในสีเหลืองนะคะ ให้เด็กๆนะคะ ระบายสีธงเวียดนามตามแบบเลยค่ะ และประเทศสุดท้ายนะคะ เมียนมา หรือเราเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า ประเทศพม่านะคะ ประเทศพม่า มีกี่สีคะเนี่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ นะคะ มีสี่สีนะคะ สีเหลือง สีเขียว สีแดง และสีขาวนะคะ เด็กๆนะคะ ระบายสีตามภาพได้เลยนะคะ ต่อไปนะคะ หน้า สิบเอ็ด นะคะ เดี๋ยวมาอ่านโจทย์ตามคุณครูก่อนนะคะ มีรสชาติอะไรบ้าง ลากเส้นโยงภาพสิ่งที่มีรสชาติต่างๆ กับคำให้สัมพันธ์กัน และเขียนคำตามรอยปะ แล้วเขียนคำตามแบบ สิ่งที่มีรสชาติต่างๆ รสชาติ อันนี้นะคะเป็นภาพอ้อยนะคะ เด็กๆอาจจะไม่รู้จักนะ แต่ผู้ปกครองรู้จักแน่นอนเลย อ้อยนะคะ เราสามารถนำมาทำเป็นน้ำอ้อยก็ได้นะคะ แต่ตามโรงงานนะคะ เขาจะอ้อยนำอ้อยนะคะ ไปผลิตเป็นน้ำตาลนะคะ ภาพต่อไปนะคะ มะระนะคะ มะระ เราส่วนมากเราจะใส่ก๋วยเตี๋ยวก็ได้ ต้มก็ได้นะคะ มะระ พอเราทานเข้าไปเราจะรู้สึกว่ามีรสชาติขมนะคะ มะระขมนะ ต่อไปเกลือ เด็กๆรู้จักแน่นอนเลย เกลือเป็นไงคะ รสชาติเป็นไง โอ้โห เค็มใช่ไหมคะ ทานเยอะๆก็ไม่ดีนะ ทานแต่พอเหมาะนะคะ นำไปปรุงอาหารเนาะ ทานแต่พอเหมาะ ถ้าทานเยอะๆจะเป็นโรคไตนะคะ ต่อไปรูปอะไรคะเนี่ย มีทุกครัวเรือนแน่นอนเลย มะนาวนะคะ มะนาวนะ มะนาวมีรสชาติเป็นไงคะ ตอบให้คุณครูได้ยินหน่อยแล้ว ใช่แล้ว เปรี้ยวนะคะ ต่อไปเราจะมาอ่านเป็นภาษาไทยและภาษาอังกฤษนะคะ เข้ม เข้ม salty salty เปรี้ยว เปรี้ยว sour sour ขม ขม bitter bitter หวาน หวาน sweet sweet ให้เด็กๆนะคะ เขียนตามรอยปะทุกคำเลยนะคะ แล้วก็คัดคำลงในช่องสี่เหลี่ยมด้วยนะคะ เสร็จแล้วโยงภาพ เช่น อ่ะ อ้อย อ้อยให้รสชาติเป็นไงคะ หวานนะคะ เราก็โยงมาเลย ฟืด อ่า มะระ เป็นไงคะ คุณครูบอกแล้ว ขม เด็กๆก็โยงเลย ชุบ ภาพต่อไปเกลือ เกลือรสชาติเป็นไงคะ เกลือ เค็ม เก่งมากค่ะ มะนาวรสชาติเป็นไงนะคะ เปรี้ยวนะคะ แค่นี้เอง อย่าลืมเขียนคำตอนรอยปะให้ตรงนะ แล้วส่งกลับมาให้ครูดูด้วยนะคะ
แล้วพบกันใหม่กับกิจกรรมหน้านะคะ วันนี้ลาไปก่อน บ๊ายบายค่ะ